ครับผมหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬก็ส่งผลให้น้ำในพื้นที่ต่างๆนะครับอย่างในอ่างเก็บน้ำในทั่วทั้งจังหวัดบึงกาฬมีปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกับพื้นที่บริเวณแม่น้ำโขงนะครับของจังหวัดบึงกาฬที่มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณถนนข้าวเม่าริมโขงอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับภาพด้านหลังที่ทุกคนเห็นอยู่ณขณะนี้ก็คือแม่น้ำโขงนะครับได้มีการเอ่อล้นเข้ามาท่วมพื้นที่บริเวณที่เป็นจุดก่อสร้างโครงการแลนด์มาร์คของบึงกาฬนะครับซึ่งโดยปกติแล้วพื้นที่บริเวณนี้นะครับจะเป็นลักษณะของคันดินนะครับที่มีลักษณะของการกั้นนะครับแล้วก็จะเป็นพื้นที่ของโครงการก่อสร้างซึ่งปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ามีน้ำที่ไหลเข้ามาท่วมพื้นที่แห่งนี้นะครับเห็นไหมครับจะเห็นเป็นรั้ว อยู่บริเวณด้านหลังของผมรั้วตรงนี้นะครับก็คือ อยู่บนคันดินนะครับซึ่งมีการถมค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยแม่น้ำโขงก็คือเอ่อล้นเข้ามาแล้วก็ท่วมบริเวณพื้นที่ก่อสร้างตรงจุดนี้นะครับซึ่งปกติเนี่ยในปีที่แล้วไม่มีนะครับปีก่อนก็ไม่มีนะครับแต่ว่าปีนี้ถือว่าน้ำค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว รวมถึงบริเวณจุดที่เป็นแคมป์คนงานนะครับจะอยู่ทางฝั่งทางนู้นนะครับก็มีปริมาณน้ำจากแม่น้ำโขงเอ่อล้นเข้ามาท่วมพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับจนณปัจจุบันนี้นะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่นะครับแล้วก็กำชับให้หน่วยงานต่างๆมาดูแลพื้นที่แห่งนี้นะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับการก่อสร้างขณะเดียวกันนายช่างที่มีการควบคุมงานนะครับก็มีการให้คนงานมีการขนอุปกรณ์รวมถึงสิ่งของต่างๆนะครับเพื่อป้องกันอันตรายแล้วก็อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นได้นะครับ ขณะที่การก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับก็ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันโดยคาดว่าจะทำให้การก่อสร้างล่าช้าออกไปประมาณสามเดือนนะครับจากเดิมที่กำหนดแล้วเสร็จประมาณพฤศจิกายนปีนี้นะครับก็อาจจะล่าช้าออกไปประมาณไม่เกินสามเดือนนะครับ
ซึ่งขณะนี้เราดำเนินการก่อสร้างโครงการนี้ไปประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในส่วนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็คือตัวหลักของสะพาน ที่จะต้องทำ ทำ ทำคานทอดข้ามไปตอหม้อที่อยู่กลางแม่น้ำโขง ขณะนี้ได้ท่วมตอหม้อไปแล้วประมาณ สอง เมตร ซึ่งเป็นที่น่าหนักใจว่าในส่วนของการก่อสร้างเนี่ยจะต้องมีความล่าช้าออกไป เท่าที่สอบถามนายช่างวิศวกรที่คุมงานนะครับ ก็ประมาณกันว่าน่าจะประมาณ สามถึงสี่ เดือน อันนี้รายละเอียดต่างๆใน ในความล่าช้าของการก่อสร้างเนี่ยก็จะได้นำเรียนรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการก่อสร้างใน ในส่วนที่อยู่ในบริเวณกลางน้ำที่ล่าช้าไปนั้นเนี่ยเราก็ได้วางแผนเตรียมให้คนงานทั้งหมดที่ ที่ ที่จะต้องทำงานใน ใน ในงานที่อยู่กลางน้ำนั้นโยกขึ้นมาทำงานด้านบน ด้านบนตลิ่ง ก็จะทำให้ในส่วนของงานทางด้านบนตลิ่งเร็วมากยิ่งขึ้น มันก็จะได้ชดเชยกันก็คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณล่าช้าไปก็ไม่น่าจะเกิน สาม เดือน ซึ่งอยู่ใน ในช่วงที่เราจะสามารถบริหารจัดการในเรื่องของ ของการเปิดสะพานหรือว่าการบริหารจัดการสะพานได้
น้ โดยจากสถานการณ์ฝนที่ตกสะสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ปัจจุบันเนี่ยได้ส่งผลให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ ห้า อำเภอ สามสิบเอ็ด ตำบล สองร้อยยี่สิบ หมู่บ้านของจังหวัดบึงกาฬด้วยกันนะครับ ประชาชนได้รับผลกระทบ สามพันสามร้อยสิบห้า ครัวเรือน ได้แก่อำเภอพรเจริญ บึงโขงหลง โซ่พิสัย เซกา ศรีวิไล ถนนเสียหาย หนึ่ง แห่งครับ คอสะพานเสียหาย หนึ่ง แห่ง พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับ ได้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประเมินสถานการณ์น้ำในพื้นที่ แล้วก็มีการลงพื้นที่ติดตามและประเมินสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันก็มีการเร่งรัดการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่เสี่ยงตลอดแนวแม่น้ำโขง รวมถึงการจัดทำสะพานชั่วคราวให้ประชาชนได้สัญจรตามปกติครับ นอกจากนี้นะครับในบางพื้นที่ภาครัฐและประชาชนยังได้มีการร่วมมือกันกำจัดวัชพืชที่ปกคลุมผิวน้ำ เช่นในพื้นที่บ้านนาแสงสาครหมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ ภาครัฐและประชาชนได้มีการร่วมกันผลักดันและกำจัดวัชพืช โดยเฉพาะจอกหูหนูยักษ์นะครับที่มีการแผ่ขยายปกคลุมผิวน้ำภายในแหล่งน้ำสาธารณะหนองบ่อ เพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำขณะเดียวกันก็เป็นการรองรับน้ำหลากในช่วงฤดูฝน โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรรถบรรทุกรถแบ็คโฮนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลนาแสงและอำเภอศรีวิไล และแม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะครับระดับแม่น้ำโขงจะมีแนวโน้มลดลงจากฝนที่ตกลดลงในช่วงนี้ แต่ว่าจังหวัดบึงกาฬยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เพราะว่าหากฝนตกลงมาเพิ่มเติมนะครับระดับน้ำโขงอาจเพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกัน ขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบึงกาฬเน้นย้ำประชาชนหากประสบสาธารณภัยใดๆนะครับสามารถแจ้งผู้ใหญ่บ้านอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าโทรศัพท์แจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จตุรพรผานาค ทีมข่าว สวทบึงกาฬ สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง รายงานครับ